จริงๆ กูจะบ้า กระสูบก็ได้เอา โอ้กัดเลยกระสูบโคตรดุโอ้โหดูดิ อือหือจะเข้าต้นไม้จะเข้าต้นไม้ จะเข้าต้นไม้แล้วขยงใหญ่ เรียบร้อย ต้นไม้ไม่ขวาง เออนะ เลยยังวะเอายังอยู่ เรียบร้อย กระสูบตัวเครื่อง ติ้วขึ้นมาเลยเนี่ยทุกคนแต่พันสอง หกนะ ก็ได้กระสูบตัวเบ้งๆแล้วนะสำหรับเช้านี้นะทั้งกระสูบทั้งชะโดเดือดมากบอกเลย อืม มัน อืม มัน ลูกกระสูบไหมวะ อ่าไม่แดก อุ้ยกัดแรงครับนี่ยังไงล่ะ สุดท้ายก็คว้าจนได้นะครับ อือหืออือหือดูนะอือหือ ใช้ได้ด้วยนะ ใช้ไม่ได้เลย กัดลูกปลาหัว ไอ้หิ้วครับโอ้โหกระสูบไปเกือบโลนะตัวนี้นะโคตรใหญ่ นะครับทุกคน โอ้ยดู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  เสียวมาก นี่กระสูบ เขื่อนแม่กวง แน่นอนจริง โหลดกันก่อน โอ้โห กัดเลยกัดอีกแล้ว กัดอีกแล้ว โคตรเยอะ พวงนี่มันเปลี่ยนเป็น Mae Ngad สองไปแล้วนะ สายที่ใช้นะครับก็เป็น ที วี อะตอมนะ ถักอ่าถักแปด สิบยี่สิบปอนด์ยี่สิบปอนด์นะส่วนมากที่ใช้งานกระสูบ ก็ใช้ได้แล้วนะกับงานกระสูบ เดี๋ยว พีสแนปเบอร์ ศูนย์ นะครับ ฮิว กับคันสองหกโอ้โหเป็นไง แน่นอนจริงๆ โอเค ต่อ เลยประมาณนั้น รู้ไหม เห็นไหมเห็นทุกคนเห็นไหม มันก็นับกระสู้อยู่ฮะ ตัดโอกาสตัวเองไปก่อน กลับเลยนะ ดู <laughs> กลับเลยนะทุกคนโอ๊ยหลุด หลุดหรือเปล่า ให้ดู โอ้โหสู้ พันสองหกนะกับกระสุนสูงโคตรมัน ดู อือมาแล้ว โอ้ตัวนี้ใหญ่ อืม เกิด Mae Kuang เพียบนะครับผมบอกไปเลย ไม่แพ้ไม่งัดเลยนะ โอ้ตัวนี้เป็นปลาสั้น ติดงูเดียวเลย โอ้ ปลาสั้นนะครับ สุดสั้น เรียบร้อย เรียบร้อยครับ สั้นหรือเปล่า ไม่สั้นหรอก นี่ โอเคครับ มันอ้วนจริงๆ ไม่รอขึ้นจ้า ดูมัน วันตีหาย โดนจนขึ้นช้าเหรอขึ้นช้าเหรอ ขึ้นช้าเหรอ ตัดจนได้นะฮะ ตัวน่าจะไม่โตนะ อืม โอ้ไซส์ประมาณโลได้ ไซส์เดียวกันหมดเลยนะไซส์ประมาณโล สูงสิบโลนะครับ เอาให้เหนื่อย ถึงนิดเดียวเงี้ยงเดียวทุกตัว ไม่ถนัด เอาหน่อย เรียบร้อยนะครับ ไซส์อ้วนๆตึงๆทั้งนั้นเลยเช้านี้นะ ไซส์นี้ทั้งนั้นเลย ประมาณสองโลโลกว่าเอ้ย เออ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยปล่อยปลา กูจะบ้า อ่าครับมาดูอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทริปนี้นะครับก็มีสายพีอะตอมนะครับแล้วก็กิฟ คาบุกินะครับเบอร์ศูนย์และเบอร์สองนะครับที่ใช้นะครับ แล้วก็ BuzzBaitBlackFin และ SlashBaitBlackFin นะครับนี่อุปกรณ์ที่ใช้นะฮะในการตกปลาชะโดครั้งนี้นะ ปลากระสูบด้วย โอเคลากันไปก่อนครับขอบคุณผู้สนับสนุนครับ ที่ส่งอุปกรณ์ดีๆมาให้ทดลองใช้ตลอด ระยะเวลา หลายปี ได้ผลงานมามากมายครับ โอเคฝากเพื่อนๆติดตามด้วยครับผม โอเคผลงานวันนี้นะครับ อ่ากระสูบได้ประมาณเกือบสิบตัวได้มั้ง นะเป็นปลากระสูบไซส์เดียวกันหมดเลย ในนี้อีก สี่ กระสูบทั้งหมดแปดนะครับ แปดตัวนะ แปดตัว นี่อีกสี่ไซส์สวยเลยแล้วก็ชะโด ชะโดจิบนะแล้วก็คอกตัวหนึ่ง โอ้โห ไม่อยากจะเหลาเลยวันนี้มันมากครับ